ดาดฟ้าปูนทำยังไงจะไม่รั่วโอเคดาดฟ้าปูนใช่ไหมทำยังไงไม่รั่วเราเจอปัญหาเนี่ยครับค่อนข้างบ่อยเลยเวลา ตัวอาคารพาณิชย์ใช่ไหมหรือว่าตัวบ้านที่มีดาดฟ้าที่เป็นปูนเนี่ยครับปกติแล้วเนี่ยดาดฟ้าเนี่ยเขาจะเทเป็นคอนกรีตหล่อในที่อยู่แล้วลองสังเกตเลยฮะถ้าเป็นอาคารพาณิชย์เนี่ยสมมติอาคารพาณิชย์มี3ชั้นชั้น1ชั้น2ชั้น3พื้นของชั้น1ชั้น2เนี่ยจะเป็นตัวแผ่นคอนกรีตสำเร็จรูปนะครับวางหมดเลยการที่ใช้แผ่นคอนกรีตสำเร็จรูปเนี่ยครับมันเร็วนะฮะแต่แผ่นคอนกรีตสำเร็จรูปเนี่ยครับข้อเสียของเขาเนี่ยมันจะเป็นแผ่นมาต่อกันใช่ไหม พอมันเป็นแผ่นที่ต่อกันเนี่ยเราก็สามารถใช้ได้เฉพาะตัวที่มันไม่เปียกอย่างเช่นดาดฟ้าเนี่ยมันเป็นตัวที่มันต้องรับน้ำฝนมันต้องโดนน้ำฝนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยชั้นดาดฟ้าเนี่ยครับมันก็อาจจะเป็นเทหล่อในที่แล้วเราก็ใส่กันซึมเข้าไปนะครับถ้าเราเทไม่ดีเนี่ยครับมันก็มีโอกาสที่ มันจะรั่วซึมลงมาได้หรือบางทีใช้ไปนานๆเนี่ยครับพวกเหล็กมันคอนกรีตมัน crack เหล็กแล้วพอคอนกรีต crack ปุ๊บเนี่ยน้ำหรือความชื้นเนี่ยครับมันก็เข้าไป โดนตัว เหล็กด้านในพอโดนตัวเหล็กปุ๊บเนี่ยเหล็กเกิดสนิมขึ้นมันก็ยิ่งระเบิดคอนกรีตให้ออกมานะครับเพราะระเบิดคอนกรีตออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถทำให้น้ำเนี่ยรั่วลง ได้นะครับจากดาดฟ้า วิธีแก้ไขนะครับก็คืออันดับแรกเนี่ยเราต้องทำความสะอาดดาดฟ้าให้เรียบร้อยก่อนนะฮะแล้วก็ซ่อมพวกโครงสร้างต่างๆครับอาจจะมีพวกรอย crack ของคอนกรีตที่เป็นสนิมจนเหล็กโผล่อะไรเงี้ยครับเราสามารถใช้ปูนเกาได้เลยที่เขาเรียกว่า non-shrink grout อะฮะลองไปถามร้านวัสดุก่อสร้างกันเลยเขาจะเป็นปูน non-shrink ลูกมันจะประมาณขนาดนี้ ราคาก็ ประมาณเท่าไหร่ผมจำราคาไม่ได้แล้วประมาณลูกขนาดนี้เสร็จแล้วเนี่ยครับปูนเกาเนี่ยมันจะเป็นปูนซ่อมโครงสร้างอย่างชั้นดีเลยที่แบบมันจะไม่ยืดไม่หดไงเราก็สามารถเกาแล้วก็ทำความสะอาดได้แล้ว หรือถ้าสมมุติว่า พอเวลาฝนมันตกใช่ไหมน้ำมันขังเยอะๆแล้วมันก็จะรั่วจะซึมลงไปอีกใช่ไหมวิธีแก้ปัญหาเนี่ยครับเดี๋ยวนี้มันจะมีพวกวัสดุทากันซึมที่เรียกว่า Roof Seal นะไอตัว Roof Seal เนี่ยมันเป็นตัวเนื้อฟิล์มนะครับที่สามารถมาทาเนี่ยทาบนคอนกรีตทาบนดาดฟ้าของเราเนี่ยครับอย่างเช่น หลังคามันเป็นหลังคาเรียบๆใช่ไหมน้ำฝนลงมาเนี่ยถ้าน้ำฝนมันขังเยอะๆเนี่ยมันก็จะซึมลง ดาดฟ้าได้เพราะฉะนั้นวิธีแก้อันดับแรกคืออย่าให้น้ำมันขังก่อนเราอาจจะต้องเทปรับระดับใหม่เพื่อให้น้ำมัน drain ลงข้างๆแล้วเราก็ทา Roof Seal นะครับ ไปถามพวก ร้านวัสดุก่อสร้างได้เลยอย่างพวกโฮมโปรไทยวัสดุอะไรพวกนี้ครับเขาจะมี ตัวสีคล้ายๆฟิล์มเขาจะเรียกว่า Roof Seal นะทาได้เลยเวลาทาเนี่ยครับเราทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนเนาะแล้วก็ทาไปด้านหนึ่งก่อน นะครับแล้วเราก็ทาอีกด้านหนึ่งเป็นรูปเครื่องหมายบวกอย่างเงี้ยครับมันจะผนึกกันไว้ แค่นี้ครับแล้วลองเช็คดูว่ามันรั่วมันซึมอีกไหม อันนี้ลองไปแก้ปัญหาแบบนี้ดูก่อนนะครับ โอเค